อย่างที่เห็นบรรยากาศนะคะเฉพาะที่เยาวราชไปก็คึกคักใช่ไหมคะไม่ใช่แค่ของใช้
อืม
ทองก็คึกคักเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาดูกันหน่อยผลสำรวจเรื่องของพฤติกรรมการใช้จ่ายของผู้บริโภคในช่วงตรุษจีนค่ะจากทางศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะคาดการณ์ว่าจะมีเงินสะพัดกว่า
ใช่
สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทสูงสุดในรอบ สาม ปีค่ะนายธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีและประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยบอกว่าการจับจ่ายของประชาชนช่วงจุดช่วงตรุษจีนปีนี้จะขยายตัวเพิ่มขึ้น สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นมูลค่ากว่า สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทสูงสุดในรอบ สาม ปีเนื่องจากกลุ่มตัวอย่าง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีการไหว้เจ้าในช่วงตรุษจีนแม้ สามสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จะมองว่าค่าใช้จ่ายช่วงตรุษจีนปีนี้จะเพิ่มขึ้นเนื่องจากสินค้าราคาแพงขึ้นแต่ก็จะยังคงซื้อสินค้าเท่าเดิมเพราะว่าปีหนึ่งก็มีแค่ครั้งเดียวนะคะนายธนวัฒน์ย้ำอีกว่าสิ่งที่น่าสนใจในการสำรวจครั้งนี้ก็คือมีสัดส่วนการชำระสินค้าด้วยการโอนเงินมากขึ้นสะท้อนถึงประชาชนที่เริ่มติดพฤติกรรมการโอนเงินมาจากช่วงที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า แสดงเห็นว่าไทยกำลังก้าวสู่สังคมไร้เงินสดขณะเดียวกันก็มีการสั่งซื้อสินค้าผ่าน Delivery มากขึ้นด้วยก็เป็นการเปลี่ยนผ่านจาก Analog Economy สู่ Digital Economy ค่ะ